สวัสดีครับ เราอยู่กับไฮไลท์นะครับ วิหารต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เลเวล 5 นะครับ ใน TOSN นะครับ ผมนะครับนนท์นะครับ อยู่ในช่อง NONT ENJOY นะครับ มีตัวละคร nontkub นะครับ อยู่เซิร์ฟถ้ำมืดนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นวิหารซึ่งจะใช้ตัว เขาเรียกว่า ผลไม้ปีศาจใช่ไหม ผลไม้นะครับ ไม่ใช่ผลไม้ปีศาจในเรื่องการ์ตูนอนิเมะนะครับ เป็นชั้น 5 วิหารต้นไม้นะครับ เราจะใช้ ตัวนี้นะครับ ผลมายาผมพูด ขออภัย เริ่มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวว่า5ก็ตึงๆอยู่ นี่มันจะมีพวกลูกกระจอกมาลุม ผมเปลี่ยนเป็นตัวเห็ดนะครับ นี่จะลุมเหรอจะลุมเหรอฉันก็เคี่ยวของฉันนะ นี่มาซะมาซะ อย่า ไม่เสร็จฉันไม่เสร็จแกหรอก นี่ คุณผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตั๊กแตนเหรอฉันไม่กลัว ฉันเป็นน้องเห็ด ที่แข็งแรงจะมาลุมฉันเหรอไม่ได้หรอก นี่ซะโดนซะหลบก่อนหลบก่อนตัวนี้ก็ตึงอยู่ <laughs> เล่นทำเป็นเล่นไปนะครับโดนดูดเลือดได้อะฮะ ซีม็อกตายแล้วแต่ตัวละครอื่นยังลุมอยู่ไอ้ลูกกระจอกพวกตัวปวดหัวพวกนี้ โดนนี่ ถ้ากระจายของฉัน หมุนลูกไม้หมุนลูกไม้ของฉันฉันมีลูกไม้ของฉันโดนเข้าไปโดนเข้าไปซะโดนเข้าไปซะ พึ่ง มันหงุดหงิด โดนตอดโดนตอดหลายตัวอีกต่างหาก ไหนตัวนี้ยากตัวนี้ยาก นี่ ต้องจัดการต้องจัดการ นะครับแล้วก็จะได้ มาตัวมาพัฒนาผลมายาเรา สติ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 สตังกลับมา เฮ้ยต่อเนื่องสิต่อเนื่องสิอย่าออม energy อย่าออม energy กดก็ถูกกดถูกถูกกดติดติดหน่อย หัวร้อนเลยหัวร้อนเลย ตายซะตายซะตายซะ <laughs> นี่โอ้ได้มาแล้วนะครับ เป็น ขั้น5นะครับโอ้โห ได้กล่อง ได้เพชรมา up level นะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมตัดไฮไลท์เฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับสนุกไหมสนุกก็มาเล่น TOSN นะครับ Tree of Savior Neverland ตรงนี้กันนะครับ เจอกับผมได้จริงๆผม cast โดยปกติวันเสาร์นะครับเจอกับผม 11 โมงครับตอนนี้จบแล้วครับ